ให้มาคารุนคนครัวอยู่เฮือนครัวนี่พี่น้อง อ่า จะเออยากมืดมืด
สบายดี
สบายดีมืดเลย
กินหนูไหมคะ
<laughs> อืมกระเทียมเรียบร้อยพี่น้องเนาะครัวแล้ว
อย่างนี้
เพิ่นบ่ให้เห็นเลือดหรอปะ
หึ
เพิ่นบ่เห็นเลือดหรอปะทางถ่ายคลิป
มันมีเลือด
อืม
ใส่เกลือข้างนอกจับมัน
เจอนี่ อ้าว
เกลือบ่
จ้ะมันเป็นหนู อุ่นเขาแล้วปะนะ เอาอุ่นเขา ใส่หลายเถอะ ขอครัวหัวปลา
โอเค จะได้บ่
หลายโพดนะ จี้แล้วก็พักพักพักมันบ่
เนี่ย
ก็คือเขาหลับทั่วไปแล้วเนาะ
ก็แม่นก็ทั่วไปอะนะ ใช้หากินสีเทียมก่อน วางเข่าอย่างนี้ก่อน ซื้อข้าวก่อนนึง
เจ้าจะไปซื้อ หักมันก็บ่อยากมีได้มือนี้ค่ะบ่อยากเอาของกินนะ เขาไปบุญเบิด
อืม ใช่ให้เขาเจ้าเนาะ
แฮมบ่เอาให้ทานหลาย เขาจี้ซื่อๆ แล้วเก็บเครื่องไม่อยู่
พ่อไปกินบ่
บ่เห็ดเพชรให้เรา นี่เขาหัวผักเสริม
เราบอกว่าเราจะกินบ่
กินก็เห็ดไว้โลด มะเขือนี่เดี๋ยวเขาจะขั่วให้จังหน่อย เพราะว่ามันจะพอดี จะค่อยถ่ายเอายังบัดนี้
อ่าอ่ามัน อืม ผักอีเนาะ
ตุ้ยได้หนูกะ มันเป็นหนูป่าเนาะ
มันเนี่ย
เพิ่นสะแพงเพิ่นบ่กินนะเพิ่นว่า แบบว่าทางแบบ พอเฒ่าไม่เฒ่า
บ่เคยกิน
บ่กินเหมือนก็เคยแต่ว่าแบบว่าบ่สู้กินหั้นนะบ่มักกินว่าซั่นซะ
บ่มัก
อืม
มา มาได้ลูกเคยคนป่าเด้ กิน บ่บ่ได้เนาะของกินพี่น้องกินนะ
ลูกเคยกิน ก็บ่ได้ตีนะเพียงเนาะไผกินได้ก็กิน
บ่ได้กะลำบ่
บ่ได้คาร่ำแล้ว คาร่ำแต่หมา งู
บ่มาบ่ยาวกับเข้าแล้วตะกี้กินอยู่มากะ แต่ ทุกมื้อนี้บ่บ่บ่แล้ว ไม่ได้กินเลยเออ ขี้นะกิน
หมานี่คือว่า คาร่ำเลย
ตีกิน ที่กินเบิด มาก็กิน มาตะกี้
บ่รู้จักหยังเนาะเพิ่นพากินหยังก็กิน เดี๋ยวนี้เฮารู้จักแล้ว
แต่มื้อนี้บ่บ่กล้าเลย
ย่านพิษมาในพิษหลายอย่าง คือตะกี้น้องสะแพงก็กินได้แต่ว่าเป็นพิษ พิษทั้งพ่อ พอมากินแล้วพ่อสะแพงสิบ่สบาย แล้วก็เศร้า เดี๋ยวสะแพงนี่บ่แตะเลย บอกว่าสิบ่มันสุกหรือเปล่าเนี่ย
บ่แม่นแต่มันไหม
อืม
อันนั้นแห้ง
เจ้าใจฮ้อนเนาะเจ้า
อยู่เฮา
นี่พอแล้ว
แล้วแต่พี่น้องเว้ยการเฮ็ดกินก็บ่คือกันบางคนก็ผัด ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดหนู
แม่น
มันก็เฮ็ดได้หลายเมนู
แม่น
มันคือมื้อนึงเรื่องเพิ่มแล้วเสร็จกินหยังซะ
เก่ง
แกงหนู
แม่น
อืมเพิ่นเพิ่นตอนก่อนเพิ่นลาบบ่ ลาบหยังลาบลาบ
ก้อยบ้านเราเอิ้นว่าก้อย
ก้อยพาน
ลาบแม่นก้อยพานลาบพาน
อืม
แต่บ่ยาวเพิ่น
พานสะแพงก็กินอยู่
พานได้กินบ่
กินกินแห้งพาน
อ๋อ
แซ่บนะ เมื่อกี้สะแพงก็บ่กินของป่าแต่ว่าตะกี้ผม
อ๋อพานมันก็ธรรมดามันเป็นสัตว์ใหญ่ มันคล้ายๆกวาง
แซ่บกินแต่ชิ้นแห้งดอกมันมีดอกอันเป็นชิ้นเป็นตูนะ เลยกินแต่ชิ้นแห้งพาน
ข้อยบ่ได้เอากินนี่ลุงเฮิมถามอยู่ไผสิเอาบ่บ่ได้เอาบ่ไป
คันพานนี่แม่สะแพงกินน้ำอยู่
อืม
ชิ้นแห้งพานบ่แบบนี้
บ่ได้เพราะว่า เราถามอยู่ไผสิเอาเราซื้อล้านหนึ่งเลยตัวหนึ่ง
เออ
ไผสิเอาเนาะเราบ่ได้เอา
เพิ่มละหมากเห็ดกินเนาะเห็ดกินแซ่บ มันอะไรพี่น้อง
มันเลย อยากติเฮ้ย
ไม่เคยกินก็เลยแบบบอกปานใด
บ่เคยเลยบ่เคยแต่เกิดหรือว่าเคยอยู่บ่นะ
บ่เคย ก็เคยแต่ว่ามันแบบบ่ได้ดูแล้วเฮาบ่ฮู้รสชาติมันหั้นนะ
บ่อยาก
แล้วมันก็เห็นหานะ มันนั่น
บ่อยากอย่างเลยบ่แม่นบ่อยาก มันก็มันปับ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  มันเป็นอะไรแดงอยู่
ใช่ มีเขาไปฟังใส่ ไอ้น้องอีแม่มีเจ็ดคน คนตะกี้เขาก็เอาลูกหลาย เขาเลี้ยงได้แบบมันไหนจะสิเลี้ยงลูกคือของมือนี่ ช่วยหลายป่ะ
บ่บ่ลาไป
เขาบอกสำนึก
เออพอละ
อืม
ยังมันดิ้นบ่ มันปั่นกันดิ้นบ่คือกัน
บ่ลิ้นมันก็จะติ้งจุดๆๆท้องเขาก็จะนี่ติดแต่ปั่นมันจะท้องแข็งขึ้นแล้วก็มันก็เห็นเขาเจ็บ เป็นอะไร
มันฮอต
จักเสือจักหยังแล้วมันหอนเนาะ เออ
ผู้ซอย บ่กินยังมาซอย
หอม พอผสมนี่
พอแล้ว นี่จะครับ พักรวมเลย
เด็ดไปหกเริ่มไปซอย
ซอยกันนะ คล้ายๆกันเขาใส่ ลาบใส่เหลี่ยมนะ
เออเออ โอ้ย
งานบุญก็บ่ได้ไปพี่น้องเลย
อยากไปอยู่แต่ว่า อีกอย่างเนาะสะพายเห็นผู้ชายนี่เกิดอุบัติเหตุแน่แล้วก็ อัน
กับ หนึ่งมาเนาะถ้าของเพิ่นใหญ่บ่ยามบ่อยากพาไปอะตามหลักเลยเนาะ
คนมันหลาย
ไปก็ มันบ่คือเรามีรถส่วนตัวนะ แต่ก็ไปส่วนตัวคือกันมีน้องเพิ่นพาไปอยู่ครับมันร้อน ทางก็เราอยากอันนั้นยังว่าเราไปกลางเว็นแบบนี้เนาะแต่เราไปกลางคืนยังไคอยู่
คนหลาย
กลางเว็นมันร้อน
ข้อยเห็นคนหลายหลาย อย่างเขาตำ
อืม
ก็อยากอยากไปอยู่อยากไปไหว้ธาตุเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะปลดเอาเสื้อปีหน้า
เดี๋ยวเราไปไหนก็ได้ไปละ
ปลดเอาปีหน้าจังไปไปใส่กะ หอมป้อมก็ซอยปะ นั่นเลย
ฮ้อนติ ฮ้อนดิมามามาให้ข้อยก่อน มันมันใหญ่เพราะมันใหม่ก่อน
เออเออเออเขาไปเจ็บขาแต่แบบนี้
เอา
แหมแหละ
โอ้
ปิ้งปะ เด้ถ้วยก็เอามาใส่ ผักประจำมันเด่นใส่
มีคนกินน้ำอยู่ได้เพียงเลย
แต่พอ
แต่พอ นี่นักเรียนเราจะลองเบิ่งฝีมือลูกเคย ครั้งแรกพี่น้อง มา เนี่ยขอเนี้ยขอแง่นะ อย่างนี้กินแบบ เชฟๆพี่น้องเลยเอากินใส่ปากก็พอ หอมดี ผู้ว่ามากแต่ว่ามิ้น เนาะ
ซื้อๆข่อย
ไม่ได้มิ้นบ่
บ่หอมบ่เหม็น
แม่นบ่ บ่หอมบ่มิ้นดิบ่ว่าเนาะ อ๋อเอาขี้ออกเบิด
ไป
กินนะ
เออกินอยู่ดิ
หนึ่งคน
กินเบิด
อืม อืม อืม
มันสิกินบ่บ่จะบ่พาให้มัน
วันไหน
ไปดูจะกินเนี่ยก่อน กินอยู่ กินอยู่บ่
เจ้าของบ่กินกับบ่กินนี่เลยพี่น้องเอ้ยหมาในเมืองเอ้ยเอา
<laughs>
เอ้ย
ปกติเมื่อก่อนมันสิบ่นั่นเลย
กิน กินพ่อพากินนี่กิน
บ่กิน อ่ะขอที่ซอยจ้ะมันแล้ว อุ่นข้าวเย็นก่อน อุ่นข้าวบ่พอเขาไปซื้ออุ่นบ่ อุ่นแล้วมันร้อนเนาะ
ฮะ โอเคอุ่นกลับไปนะอุ่นก็ได้เป็น
อุ่นฮะข้าวเดียว
อ้าบ่กินหนูพี่น้องเลย
อืม
โอ้ยหมาในเมืองเอ้ย
บ่เคยกิน <laughs> แบบแบบว่าพ่อแม่คือลูกไงแล้วพ่อแม่พากินก็บ่ได้กิน
อืม ใช้ใช้อันข่อยอยากได้กระซ้ำมันมีบ่
เด้ข้างหลังมันพู หลายนี่
อันนั้น
เอาเลือกเอาโลด ข้าวนี่ยัน บ่พอจะกินเขาจะไปซื้อใหม่
พอพอพอ
เบิ่ง มาแต่สิมีแนวกินค่ะ
จะใส่ยังกระจำ
เพิ่นบ่ได้ใส่หยังเห็นหยัง
อ๋อสิผัดสิก้อยนะ
เพิ่นหากะล่างกินนี่
โอเค
อ่ะ
มาสิ ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาอุ่นข้าวอ่ะ
มืดล็อกเลย ตามหรืออยู่ เจ้าว่าให้มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
ดำบ่
มันพี่น้อง ขนาดบิดหน้าหนาวเลย บ่ได้ถิ่มได้หนัง อยู่อันไทยเพิ่นบัดเอาหนังถิ่มพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่กินมื้อกันเลย
อืมหมักให้หมักมัน แล้วคีบก็มีในบ่ยาวจักอะ อันนี้สิอุ่นข้าวเนาะเพียงเนาะจกไว้ อุ่นข้าวเย็น
บ่ซับใช่กระดูก
หึ
กระดูกบ่ซับใช่หรอวะ
ครับเสร็จแล้วเป็นหยัง
หนูใหญ่
หมดแล้ว
ได้เติบได้ชาเพลงเอ้ยจะไปบ่หลายเด้อ
เออไว้กินมื้ออื่นเจ้า
บ่ ไปปิ้งกินต่างหาก
อืมจะสิปีอีก
แม่ถ้าเกิด
ลาบต่างหากปีต่างหาก
แม่ หาตัวอีกมัน ไอ้ตาพ่อ
อืม
ลูกเคยพากินก็ต้องกิน
เราก็กินอยู่ แต่
อย่าแต่อย่าแต่ขึ้นไปเที่ยวหน้ายาวอัน ชื่อหนูมาลาบอีกเด้อเด้อจ้ะ
ติดใจบ่
แต่เราบ่ได้เพ่บ่
อุ้ยแต่บ่ใส่พริกให้แล้ว
ยันแต่ยากเป็นยังหลายอยู่
ลมเย็นอะไรมัน บ่ยาว
บ่กินแล้ว มาในเมืองบ่กินจักโตเลยเลย
จะปกติสิยากกันเนาะ
อ่า ใส่มะนาว
นี่จ้ะ ปรุง
ใช่
ที่เป็นนัว
บ่ข้าวคั่ว
อ่ะ ใส่ปลาแดกหรือใส่น้ำปลานะ
ปลาแดกก็ได้นิดนึง แล้วแต่สิกินพี่น้องเลย แล้วแต่เราสิเฮ็ดกินใช้ แป้งอันผงนัวเราน่ะนะ
เนี่ย นี่ของนัว
ใช้ นี่บ่
อืม
อืม ใส่ผงนัวนิดนึงพี่น้องเลย
ใส่หลายเสียบหลายได้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่ก็มากอยู่ดอกตัวนี้เชื่อโลด ปลาแดกมีปลาแดกขวดบ่
ได้ปลาแดกก่อนสีแดง
เอ้
ฉลันก่อน
ตามหลักนี่บ่ยามบ่ใส่
แล้วแต่ได้จะกินไปได้ก็ได้
พอ
อ่ะ
<laughs> จะสิใส่เฮ็ดหยังติ ให้กินเลย
น้ำปลาก็มีเลย
น้ำปลาน้ำปลาบ่ใส่ยามค่อยใช้หั่นน่ะ บักนาวใส่ ใช่
อย่าให้หลาย
ได้บ่
อืมพอก่อน บ่ได้จังจะตักให้เรา
นี่เป็นอะไร เป็นไงเห็นบ่ เห็นบ่
มันสิบ่จางบ่ตัวใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งหรือตัวใส่เกลือล่ะ
อ้าวเราใส่เกลือในปิ้งหั่นเด้
อืมแล้วมันจาง
โอ้เราใส่เกลือในปิ้งความหมายมันสิได้แบบว่า รสชาติมันสิได้แบบ
อืม
อยู่ในในปิ้งเลยนะ
แต่คันแม่นสะเพ็งเฮ็ดนี่เราสิออกปลาแดกใส่แป้งนัวมันจึงเป็นเม็ด
เออแค่นั้นแหละ
เป็นอะไร
บ่ขมเนาะ
ใส่บี้บ่
บ่ได้มันบ่แม่นมันบ่แม่นหนูหวายนะพี่น้องเอ้ย จางนิดนึง
บ่น้อยแล้วเขาบอกจะใส่ พอ เติบหนึ่ง อืม ตักให้เราแล้วกันเจ้าก็ใส่เผ็ดบัดนี้
เดี๋ยวได้แล้วชิมก่อน โชว์ฝีมือก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวมาก็
เป็นอะไร
อืม
อร่อย
อร่อยจังเลย สำหรับข่อยหรอกว่าน้ำนิดนึง
ยัน
เอ๊ะแค่อันกินนี่นะข้าวกันครับ
พูดเขาทิ้งเราไปพูด
ก็กินไปใช่
พอผักลูกก็ติงอยู่เต้นนำประจัง
ม่วนเด้ม่วนเด้ติ
อืม
นี่แล้วว่า ก้อยหนูก็ชอบว่าสุก้อย ขับเบิดกลัวใช่ไหม
เชฟ เชฟมาแต่ไทย ทำอาหารให้พ่อทายพ่อตากินครั้งแรกต้อง โชว์ฝีมือหน่อย เรียบร้อยบ่บ่ยาว
เบิดขี่เบิดต้นเลย แบบ
อ่ะ
บ่เฮ็ดปานใดบ่ผิดเนาะ
แม่น นี่คนจักนะ
อันนี้บ่สิเลี้ยงมันเลยพี่น้องเลยอันนี้เป็นอ่า ขาต้อยอ่า ย่างมาให้ตาพ่อเพิ่นพี่น้อง แหมๆเลย
อ้าวบ่กินบ่
เพื่อบ่บ่อยากให้คลิปเห็นหน้าตามันเนาะก็หักออกเนาะหักขามันออกบ่จักเลยบัดนี้ว่าหยังอ่า
อาตูกิน
ข้าแมวว่าแซ่บๆอ่ะ
บ่
อ๋อเดี๋ยวบอกกินชัดป่า
บ่กินบ่พ่อเฒ่านี่
อืม
เออ
กินบ่ฮะกินได้ตัวจ้ะ อ๋อกินเลยดิ เออ ไม่ไม่วันเนี่ย
อืม
อิ่มเลยไปกินข้าวปุ้น
กินข้าวแล้วก็อยากนอนแล้วก็
อ่ะพี่น้องอ่ะ
แบบเนาะ
เอามาใช้สาบ
ให้บ่ยาวเพิ่นกินข้าวกันเด้อพี่น้องเนาะ
มันเนาะ
มันแหละสัตว์ป่ายาม
ตุ้ยเด้อ
อืมครับนี้ โอ้โห
เอาได้เมนูบายมันนะบ่พอ
ปลาด้วย ไม่ไหว
นี่เมนูพุก ทำหนูหนูหวายมันถึงอมผมเนาะ
โนยังอ่ะเนี่ย
อืมมันพุกอ่ะ
เออโนผูกกับโนหวายตัวได้แซ่บ
หนูหวายแล้วครับว่ะ
บางคนก็หมักขมบางคนก็บ่หมักขมคันนูไว้แล้วมันขม
สมซื้อหวายแล้วเนาะ
อืม
โนผูกโนหวาย
อ่ะพี่น้องบ่ยาวลากล้องก่อนกินข้าวก่อน
เจ็บอยู่
สเปนก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องสุดท้ายนี้สเปนก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสเปนตลอดมาพี่น้องแต่สเปนเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่าบ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัย
มัน อืม กินน้ำ กิน ป้าจะสิบเช้าปีหาสิบปีหากินเลย
นำพ่อแม่พี่น้องเอฟซี หลายๆพี่น้อง
หากินเลย
สเปนขอพรอวยไซให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคลิปนี้สเปนก็กราบสบายดี